Hello ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายกันด้วยนะผมก็ตามไปอยู่กับผมคนเดิมผมฟีเตอร์นะผมก็ หายหายกันไปนานแล้วผมคือผมไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลย ก็ประมาณเดือนนึงไม่แน่ใจ ก็ขออภัยด้วยนะผมพอดีที่ผ่านมาผมก็ค่อนข้างขี้เกียจเลยแหละยอมรับเลย ผมกลับก็เมื่อเดือนก่อนก็ไปเที่ยวมานะผม ก็โอเค ก็ตอนจากนี้ผมก็จะกลับมาอัดคลิปเต็มที่นะผม ก็วันนี้ก็กลับมาในแบบ Cabin Crew นะผม เนื่องจากแบบนี้เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่หลายอย่างเลยผม ก็มาตรงนี้เลยผม ตรงเครื่องเป็นคำถามดี อัปเดตไว้ อัปเดตล่าสุดก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม อย่างแรกเลยก็นี่เครื่องบิน Concorde นะครับผม อย่างที่สองนะผม เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดแปดนะผม มันจะอยู่ ในเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดสี่อีกทีหนึ่งนะผม แล้วก็มีลาวช์ใหม่บนเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ อีกสองตัวนะผม อีกสองลาวช์แหละ แล้วก็จะมีที่นั่ง Business Class อันใหม่นะผม แต่สำหรับบนเครื่องบิน Concorde เท่านั้นนะผม แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลย ซึ่งก็สำคัญเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ มาดูในส่วนของเครื่องบินก่อนนะผม มาตรงที่ผม create flight มาตรงนี้ผมมี Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดสี่ร้อยนะผม ดี แล้วก็มาตรงที่ผมดี กดตรงนี้ นี่ผม นี่ไง เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดแปด ซึ่งเราสามารถอัปเดตอีกทีกับ อัปเดตจากเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดสี่ร้อยนะผม นี่ กดตรงนี้ นี่ มันก็จะใหญ่กว่าเดิม ซึ่งผมขออนุญาตไม่อัปเดตนะผม เพราะว่ามันได้บินเครื่องบินนี้อยู่แล้ว มาดูบนเครื่องบินของ เอ สามแปดศูนย์ ต่อนะผม เพราะเขาบอกว่าเขามีเลาช์ใหม่นะผม โอเค ก็มาตรงนี้นะผม นี่ นี่ก็จะเป็นเลาช์นะผม คือก่อนหน้านี้มันมีอัปเดตเลาช์เข้ามาบนเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ ไง โอเค แล้วตอนเนี้ยเขามีอัปเดตเลาช์ใหม่อีกสองเลาช์นะผม นี่ มาตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะผม นี่ไง อันนี้จะเป็นเลาช์ตัวแรกนะผม นี่ นี่คือเลาช์ที่สองกับที่สามที่มันเข้ามาใหม่ โอ้โห ถ้าจะอัปเดตนี่คือต้องใช้เงินตั้งสามหมื่นนะผม ผมมีแค่สองหมื่นเก้า ก็เก็บแต่อีกนิดหน่อยนะผม นี่นะผม อัปเดตอีกต่อไปก็คือได้บนเครื่องบิน Concorde ก็มาตรงที่ Legacy นะผม นี่ ราคาทั้งสี่หมื่น ต้องเก็บตังค์อีกหน่อยนะผม โอเค อัปเดตก็มีประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Christmas Event ผม นั่นไง คุณเห็นเอลสามตรงนั้นไหม ให้ไปหาเธอนะผม แล้วก็ทำการคุยกับเธอ วัตตีฟรีเดนฉันอยากให้นายช่วยวันคริสต์มาสหน่อย เกิดอะไรขึ้นเหรอ เจ้าแจ็คโฟเซนทำการแช่แข็งเมืองนิวยอร์ก และเขาวางแผนที่จะแช่แข็งทั้งโลก โอ้โห นายจะต้องบินไปที่นิวยอร์ก ที่นั่นเป็นต้นคริสต์มาสพิเศษ แต่นายจะต้องหาตามไปติดบนยอด โอเคเข้าใจละ นายจะต้องหาดาวทั้งหมดหกดวง โอเคภารกิจของเราผม บินไปที่นิวยอร์กเพื่อไปหยิบเจ้าแจ็คโฟเซนผม โอเค รีบสร้างที่ไปเลยดีกว่า รีบๆเลย โอเค ประมาณนี้แหละจังหวะนี้แหละ
This is your captain from the flight deck.
น่าจะประมาณตอนนี้แหละผมที่เจ้า
We have reached our cruising altitude.
แจ็คโฟเซน จะได้ปรากฏตัวแต่ว่า
Flight attendants should start their in-flight service shortly.
คือเราต้อง ทำการบริการ
Sit back, relax, and enjoy the flight.
อาหารไปก่อนนะผม โอเค ระหว่างนี้ก็ทำการเสิร์ฟอาหารผู้โดยสารก่อนนะผม ไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าแจ็คโฟเซนมันจะโผล่มา โอเคนี่ไงจังหวะนี้แหละเริ่มละเริ่มละนี่ไงเครื่องบินถูกแช่แข็ง เจ้าแจ็คโอเฟนเจ้าแจ็คโฟเซนออกลงละชิบหายละ นี่ emergency คือไฟแดงเลย จังหวะนี้แหละ เจ้าแจ็คโฟเซนมาละทำการแช่แข็งเครื่องบิน โอ้โห เออ นั่งกันมั้ยนั่งกันไหม
This is your captain speaking. We have experienced an issue with the aircraft and we are going to make a controlled crash landing immediately.
อ๋อไม่ โอเค ต้องให้ผู้โดยสาร brace ก่อน
Flight attendants, quickly make sure everyone is in the brace position.
ใ ห้ผู้โดยสารหมอบลง หมอบ ลงหมอบลงครับหมอบลงครับหมอบลงหมอบลงก่อนหมอบลงหมอบลงหมอบลงหมดหมอบลงหมดหมอบลงทั้งหมด โอเคเรียบร้อยไปนั่งที่ไปนั่งที่ก่อน โอ้โหควันขึ้นเลย อ่าโอเค นั่งที่โหเครื่องบินถูกแช่แข็งกำลังง่วงละ นี่ไงลงที่ขั้วโลกเหนือเลย ทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ อีกสี่สิบอีกสี่สิบหกนาที
Brace, brace, brace.
เออเรียบร้อย โอเค ไงต่อ ต้องอพยพผู้โดยสารไหม รู้สึกว่าเราจะลงมาละ ลงที่ขั้วโลกเหนือ โอเค คือเราต้องไปช่วยซานต้าอุ้ย สำรวจขั้วโลกเหนือนะผม โอเค ให้เราสำรวจขั้วโลกเหนือให้ไปตามหาไอ้ตัวแท่น นั่นน่ะ ไอตัวซิงทูไกเลยแหละนั่นน่ะนั่นน่ะตรงที่แดงๆนั่นน่ะนั่นน่ะครับผม โอเค เข้าใจละ นี่เราอยู่ที่ขั้วโลกเหนือแล้วผม นั่นนั่นนั่นไอตรงแท่นดำๆไอแท่นที่มันแท่นที่มันขึ้นแดงๆนะผมนั่นนะผมแล้วประเด็นคือเราไม่ต้องอพยพผู้โดยสารเหรอ ไม่รู้อะโอเค นี่ไง กดเพื่อใช้งาน Active โอเค แล้วไงต่อ อ๋อดาว นี่ไงที่ดาวทั้งหมดที่เราต้องเก็บนี่หกดวงอุ้ยโอ้โหแจ็คโฟเซนผมมาอยู่นั่นนะ แกไอ้วันใช่วันคริสต์มาสไอ้เราว้าโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยแจ็คโฟเซนมันเสร็จอันนั้นไอตัว ไอตัว น้ำแข็งอะไรอ่ะโอ้โหแจ็คโฟเซนมันโอ้โหโอ้โหแจ็คโฟเซนมันเอาน้ำแข็งลงมาตอนนี้เราต้องไปหา เราต้องไปเอารถก่อนไปเอากวางเรนเดียร์อยู่นั่นอยู่ว้าวโอ้โหอุ้ยเรนเดียร์เรนเดียร์ เอาไหนตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นใกล้ๆนั่นเรนเดียร์โอ้โห เจ้าแจ็คโฟเซนเล่นใหญ่เลยโบยตัว ฝนโอ้ยฝนน้ำแข็งโอ้โหโอ้โหอย่าตายอย่าตายไปเอาไปเอาโอ้โหกวางเรนเดียร์ใกล้ชิบหายเลยกวางเรนเดียร์เรนเดียร์ เออโอ้โหโอ้โหเออ กด E ฟูไฟโอเคเก็บได้เก็บดาวหกดวงว้าวหกดวงหกดวงเก็บได้หมดโอเค เก็บได้ทั้งหมดหกดวงนะผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าโอ้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บได้ได้เก็บได้เก็บได้ โอเคสองดวงละ เออโอ้โอ้โอ้โหโอ้ยนี่เก็บดาวเก็บดาวเออ อ้าวเจ้ย โอ้โหโอ้โหแม่งปล่อยมาพักเลยโอ้โหโอ้โห เออนั่นว้าวชุดหน่อย โอเคสักสีสีดวงละ โอ้โหโอ้โห เล่นใหญ่เลยโอเคโอเค มันเรียกว่าอะไรหยาดน้ำแข็งเหรอฝนหยาดน้ำแข็งหรืออะไรสักอย่างเออหยาดน้ำแข็งวะเลยเลยเลยเก็บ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 ดาวเก็บดาวเก็บดาวโอเค กลับไปที่ North Pole อ๋อ ให้กลับไปหาแจ็คโฟเซนเพื่อปราบมันนะผมโอเคเราเก็บดาวทั้งหมดหกดวงละ กลับไปหาแจ็คโฟเซนเพื่อปราบมันไหนไหนไหนไง โอเคไงต่อ แกมีวันชนะฉันได้ โอเคโอเคว้าว นี่นี่ไม่มันอุ่นเกิน โอเคเรียบร้อยแล้ว ทุกกลับทุกอย่างกลับไปเป็นปกติแล้วใช่ไหม เราปราบแจ็คโฟเซนได้ เฮ้ย โอ้โหซานต้า นายกำจัดเจ้าแจ็คโฟเซนได้ทีนี้ ก็เอาเรนเดียร์ผมไปให้ซานต้า อ๋อ เราจะกลับ ไปนิวยอร์กพบกับซานต้าผม ไงอะอ๋อ นึกว่าเราจะขี่ตัวนี้นี่ อ๋อขี่ตัวนี้โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอขี่ตัวหน้าสุดเลยผมซานต้า ซานต้าจะพาเราไปที่นิวยอร์กผมโอเคนึกว่าเราต้องนั่งเครื่องกลับไม่ต้องละ โอเค แล้วเลยคือเราทิ้งเครื่องบินไว้ที่ไว้ที่ขั้วโลกเหนือเลยอุ้ย โอเคได้เงินมาด้วย พันห้า โอเคภารกิจต่อไปคือเอาดาวทั้งหมดหกดวงไปติดบนยอดนะผมบนยอด ต้นคริสต์มาสโอเคหกดวง ตอนนี้สนามบินนิวยอร์กถูกแช่แข็งนะผม โอเคเข้าใจละ โอเคเรียบร้อย ไงต่อ โอ้ ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ไปให้ไปหาเอลฟ์นะผม เพื่อไปเพื่อ complete mission โอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้ว่าผมจะเห็นเอลฟ์อยู่นะผม นั่นไงเห็นละ นั่นไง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 โอเค ไปคุยกับเขานะผมเพื่อ complete mission นะผม มาแล้วผม คุณเอลฟ์ว่าไง นายได้เอา ดาวโทไปติดบนยอดแล้วใช่ไหม ใช่แล้วผม นายได้ช่วยคริสต์มาสไว้ รับเงินไปเลย พันสองเฮ้ย ใช่ไหม เออหมื่นสองโอเค เรียบร้อยแล้วผม เราได้ทำการช่วยวันคริสต์มาสไปที่เรียบร้อยแล้วผม ตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมดสี่หมื่นสามละ ก็ แต่อย่างเราไปแล้วผม ตอนแรกเนี่ยก็ผมว่านะ คิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรระหว่างไอ้เครื่องบิน Concorde หรือว่าไอ้ Lounge ใหม่ดีเนี่ย เพราะว่าเงินมันก็ไม่พออยู่ดีครับผมได้ซื้อสองอย่างอะ เนี่ยผมคือผมก็พอซื้อเครื่องบิน Concorde ได้อยู่ แต่ผมก็จะไม่สามารถซื้อตัว Lounge ใหม่ที่อยู่บนเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ ได้ผม เพราะว่าราคาทั้ง สามหมื่น ก็คิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรก่อนดีเนี่ย ผมว่าซื้อเครื่องบิน Concorde ก่อนดีกว่านะ ลองของสักหน่อย ไอ้ Lounge นั่นเอาไว้ทีหลังก็ได้ ก็เคยเก็บตังค์ไปอ่ะมันก็น่าได้อยู่อะโอเค ซื้อเลยดีกว่า ซื้อเลย โอเค ทำการ custom อีกเล็กน้อย โอเค ก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปกันนะผม ก็ขออนุญาตเล่าประวัติของเครื่องบิน Concorde คร่าวๆนะผม โดยเครื่องบิน Concorde ผมถูกพัฒนาขึ้นช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะผม โดยเป็นการร่วมมือระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะผม เริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหกนะผม โดยสายการบินที่ใช้งานเครื่องบิน Concorde ผมก็จะมีสองสายการบินก็คือ British Airways กับ Air France นะผม เส้นทางหลักๆก็มีลอนดอน นิวยอร์กกับ ปารีสนิวยอร์กครับผม ซึ่งถ้าเป็นเครื่องบินปกติเนี่ยจะใช้เวลานานถึง เจ็ด ชั่วโมงนะผม แต่สำหรับเครื่องบิน Concorde ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สาม ชั่วโมงระหว่างลอนดอนนิวยอร์กกับปารีสนิวยอร์กนะผม จุดเด่นเลยคือเป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงนะผม ให้ความหรูหรารูปทรงที่ดูล้ำสมัยปีกเดลต้านะผม ส่วนข้อเสียคือกินน้ำมันเยอะบรรทุกผู้โดยสารได้น้อย ตั๋วแพงนะผม ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเครื่องบิน Concorde ก็คือเหตุการณ์ที่บินแอร์ฟรานซ์สี่ห้าเก้าศูนย์นะผม ถึงแม้อุบัติเหตุในครั้งนี้มันจะไม่ใช่เพราะตัวเครื่อง แต่ก็ทำให้ความเชื่อมั่นและความปลอดภัยนั้นลดลงแล้วสำหรับเครื่องบิน Concorde จุดจบก็คือมาหลายอย่างนะผมคือทั้งค่าใช้จ่ายสูง เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น และก็วิกฤตน้ำมันและอีกหลายๆอย่างนะผม โอเค นี่ก็ประวัติคร่าวๆของสำหรับเครื่องบิน Concorde นะครับผม โอเค ผมจะทำการตกแต่งเล็กน้อย เอ่อ ทาสีเลยดีกว่า เปลี่ยนตัวนี้เป็นสีฟ้าเลย โอเค เรียบร้อย ไหนขอดูตัวเครื่องหน่อยสิ เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็เป็นห้องนักบินค่อนข้างใหญ่เลย แล้วมีที่นั่งสำหรับวิศวกรเครื่องบินด้วย Flight Engineer โอเค นี่ก็คงประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณ นี่ก็คือข้างในตัวเครื่องนะผมประมาณนี้ อันนี้ห้องน้ำ อุ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย โอเค นี่ตัวห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นตัว เอ่อ ที่เตรียมอาหารแล้วมั้ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องผู้โดยสารนะผม อันนี้ก็ชั้นแรก คือห้องแรกนะผม โซนที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นโซนที่สอง นี่ ก็โอเค นี่ก็เครื่องบิน Concorde ครับผม ก็ขอดูตัวที่นั่งหน่อยใหม่หน่อยสิ ไอ้ที่นั่ง business ตัวใหม่อ่ะ ไหนดูสิ เท่าไหร่ อ๋อ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้อง โอ้โห คือถ้าผมจะติดตั้งที่นั่งตัวเนี้ย ไอ้ที่นั่งตัวเนี้ย ไอ้ Concorde seat นะผม ผมต้องปลดล็อกที่นั่งนี้ก่อน และเงินไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร ก็ใช้ที่นั่งนี้ก็ได้นะผม ผมว่าไม่ไม่ ผมว่าก็จะใช้ที่นั่งตรงนี้แล้วกัน ที่มีทีวี เออ นี่เอาตรงนี้แล้วกัน ได้ไหม ไหนขอดูปรับที่นั่งหน่อย ปรับนี้ตรงนี้นี่ จะขอปรับตัว เอ่อ ระดับความกว้างของที่นั่ง ไม่สิ เขาเรียกว่า seat pitch เออ จะปรับตัว seat seat pitch หน่อย ก็คือเหล็ก ไม่ใช่ดิ นี่นี่ ตรงนี้เลยเออ ปรับตัวของส่วนของ seat pitch หรือ leg room นะผม ก็คือระยะห่างระหว่างขาและที่นั่งด้านหน้านะผม เอาให้มันกว้างๆหน่อย โอเค เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็จะทำการทดสอบบินเครื่องบิน Concorde หน่อยดีกว่านะผม มา มาเริ่มบินกันเลยดีกว่าผม กด setting s select นะผม เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่นิวยอร์กใช่ไหม ก็จะบินไปไหนดี เอ่อ ไปปารีสดีกว่าไม่รู้ว่าลอนดอนดีเนี่ยนะไปปารีสแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปปารีสนานละไม่ถึงในเกมนะ โอเคเริ่มบินก็ได้ เออเดี๋ยว แล้วเครื่องบินมันมี Concorde เท่าไหร่ โอ้โหหกหมื่นโอ้โห ลืมคิดเรื่องนี้เลย สงสัยของผมต้องไปฟาร์มกันก่อนแล้วดีกว่าเนี่ยไม่รู้จะทันไหมนะ โอเค ผมคงต้องไปกลับไปฟาร์มกันก่อนดีกว่า เร็วๆว่าต้องซื้อนักบิน Concorde ด้วย โอ้โห
Many, many minutes later.
โอเค มา ก็มากันต่อแล้วผมสำหรับเครื่องบิน Concorde ผม แน่ ว่าผมจะเก็บตังค์และซื้อนักบินได้ผม นี่ ผมซื้อมาแล้วผมนักบิน Concorde นะผม ก็คือ ก็ข้ามวันเลยอะคือไม่ได้เล่นจนข้ามวันนะ คือแบบพยายามเก็บตังค์เรื่อยๆจนครบแล้วผม ก็จะมา add อีกทีก็วันถัดมาเลย นี่นะผม นักบิน Concorde ซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็มามาเริ่มกันเลยนะคุณเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินลอนดอนแล้วก็ผมก็จะบินไปนิวยอร์กผม โอเค ไปที่ gate กันนะผม gate แปด นี่ผม gate ของเรา gate แปดนี่ และก็คือเครื่องบิน Concorde ของเราเองนะผม โอเค ไปขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่าครับผม โอเค ไปตัวห้องนักบินก่อน เก็บของทั้งหมดเลย โอเค boarding โอเค นี่ นี่คือห้องโดยสารนะผม เป็นชั้น business ทั้งลำเลย เพราะว่าถ้าที่ผมดูเครื่องบิน Concorde เนี่ยที่ที่นั่นมันก็เป็นออกในแบบ business แล้วเพราะว่า ตั๋วราคาเครื่องบิน Concorde มันก็แพงมากเลยนะผม เทียบเท่ากับ business เลยล่ะ first class กับ business เลยไอตัวเครื่องบิน Concorde อะต่อที่นั่งนะ ต่อที่นั่งต่อเที่ยวเลยล่ะ ก็เลยจัดที่นั่งเป็นที่นั่ง business ไปเลย จริงๆมันก็มีที่นั่ง business Concorde ด้วยผมขี้เกียจเก็บตังค์แล้วอะขี้เกียจเก็บตังค์มาซื้ออะก็เอาเท่านี้แหละพอละ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปตอนเครื่องขึ้นเลยดีกว่านะผม มาดูซิว่าเสียงเครื่องบินจะสมจริงแค่ไหนนะผม แล้วก็ดูซิว่าจะเร็วแค่ไหนนะผมเครื่องบินกับเครื่องบิน Concorde นะผม โอเค ตอนนี้แหละ มาดูจังหวะตอนที่เครื่องบิน Concorde ขึ้นดูว่าเสียงจะเป็นไงนะผม นี่ แล้วก็ผมชอบนั้นที่แอดมินแบนเขาทำความสมจริงกับเครื่องบิน Concorde ก็คือจมูกนั้นจะเลื่อนลงมา นี่ไง โอ้ โหเร็วมาก เสียงก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่ มีไฟพุ่งด้วย โอ้เร็วจริงๆ นี่ไง โอ้โห รวดเร็วทันใจเลยล่ะ ดีหน่อยที่แอดมินเขาทำให้แบบให้เครื่องบินนี้มีความสมจริงเลยก็คือเนี่ย ตรงจมูกเครื่องบินมันดาวลงมานะผม อืม ก็เร็วดีแล้วเนี่ย สมจริงอยู่ สมจริงอยู่ใช้ได้ อ่า จมูกขึ้นละ โอเค
This is your captain from the flight deck.
ต่อไปก็ทำการ บริการอาหารนะผม
We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
ก็ ปิดสัญญาณ เปิดไฟ
Sit back, relax, and enjoy the flight.
ปิดม่านด้วย แล้วก็นี่เขามีอัปเดตจริงๆผมว่าอัปเดตตัวนี้น่าจะมีมานานแล้วคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยก็คือ พี เอ System นี่พอเรากดปุ๊บนะ เราสามารถเลือก choice กดได้เลยไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะผมในการปรับประกาศผู้โดยสารบนเครื่องนะผม โอเค อีกสักครู่เราจะบริการ อาหารนะครับ
Ladies and gentlemen, we will now begin our in-flight service. Our crew will be coming through the cabin with food and beverages.
โอเคปิดก่อน ก็ทำการบริการอาหารนะครับผม แต่ก่อนอื่นขออนุญาตสำรวจเครื่องบินสักหน่อย นี่เครื่องบิน Concorde ถือว่าใช้ได้เลย อืม เร็วอยู่นะ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยเครื่องบิน Concorde มา โอเค อย่างแรกต้องเจ็บหรือไม่ต้องแจกผ้าร้อนก่อนนี่กด G อ่า โอเค ตัวลูกเรือของผมน่าจะบริการหมดแล้วโอเค เมื่อกี้ต้องเสิร์ฟผ้าร้อนก่อน แต่ว่า <laughs> ลูกเรือของผมเสิร์ฟหมดละคือแจกผ้าร้อนหมดละ โอเคงั้นทำการบริการอาหารเลย นี่ แจกอาหารครับ รับอาหารไหมครับ อาหารของเราเลิศหรูเลยนะผม คือแน่นอนว่าพอบินกับเครื่องบิน Concorde เนี่ยก็ต้องบริเสิร์ฟอาหารแบบหรูๆเลย ที่เท่ากับ First Class กับ Business เลยล่ะ และสมกับราคา นี่ อันนี้เป็น Roast Ham โอเค อ่ะถูกหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ เก็บบริการอาหาร สลัด
A few minutes later.
นี่ นี่ก็คือนี่ก็อีกหนึ่งความสมอีกหนึ่งความสมจริงคือตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะเป็นการบอกทั้งตัวความเร็ว เออความสูง นี่ตั้งเกือบหกหมื่นฟีตเนี่ย ชั้นโอโซนเลย อันนี้ก็อุณหภูมิข้างนอกลบห้าสิบเอ็ด อย่างเย็นเลย หนาวเลยล่ะ อันนี้ก็ความเร็วปัจจุบันคือ พันสองร้อย เร็วมากๆ อันนี้คือมักไม่แน่ใจคืออะไร นี่ ไปดูในห้องนักบินดีกว่า
This is your captain from the flight deck.
ห้องนักบินก็ถือว่า ก
We have started our initial descent and will be landing.
ว้างใหญ่เลย ใหญ่มากๆ ต่อไปก็ทำการเก็บขยะนะผม
Ladies and gentlemen, the cabin crew will be coming through the cabin shortly to collect any trash.
โอเค
Thank you.
ร้อย ทำการเก็บขยะนะครับผม เรียบร้อย โอเค ถึงเวลาเครื่องลง
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
เปิดสายเรื่องเข็มขัด แจ้งผู้โดยสาร
Ladies and gentlemen, we are preparing for landing. Please return to your seats, fasten your seatbelt, place your seat back and tray table upright, and stow any remaining items.
โอเค ปิดไปครับ ปรับพนัก ปรับที่นั่งให้ตรงเลยครับผม นี่ เก็บโต๊ะครับ เรียบร้อย แล้วเครื่องลงได้ เอาไปนั่งด้านหน้าสุดเลย ปิดไฟด้วย โอเค เปิดตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็นั่งที่ลงได้ มาดูตอนเครื่องลงกันนะผม โอ้ ตอนนี้อากาศข้างนอกก็ค่อนข้างมัวเลย มาถึงใน ใน ในเกมนะ มาดูเครื่องบินเลยโอ้โห ลมแรงด้วย กลางล้อแล้วก็จมูกลงด้วยครับผมจมูกเครื่องนะ เดี๋ยวดูจมูกเครื่องลงกัน จะลงยังไง แต่พื้นแต่พื้น อืมเรียบร้อยนี่ นี่ อันนี้มีพาราชูตนะคือบางครั้งเวลาเครื่องบิน Concorde ลงเนี่ยเขาได้ยินมาว่าบางครั้งเวลาเครื่องบิน Concorde มันลงใช่ไหมมันจะมีพาราชูตกลางออกมาด้วยแต่อันนี้ไม่มีนะผม ก็เขาคงใช้กับ สนามบินที่มีรันเวย์สั้นๆหน่อยอะ แต่จริงแล้ว Concorde มันต้องลงเครื่องบินที่สนามบินมีรันเวย์ที่ยาวๆอยู่แล้วครับผมโอเค เดี๋ยวจะปล่อยให้เครื่องบินแท็กซี่ที่ gate นะผมเพราะว่าจะมีอุโมงค์น้ำด้วยนะผมเป็นการต้อนรับเครื่องบิน Concorde ที่บินแรกนะผมของสายการบินผมเอง นี่ตรงนี้ผมนี่คือ gate ที่ผม gate ที่ผมจะไปจอดผมนี่มีรถดับเพลิงมาต้อนรับเลยคือจะฉีดทำอุโมงค์น้ำผม อ๋อนี่ไงเปิดเลย โอเคถือว่าใช้ได้นะเปิดมีอุโมงค์น้ำด้วยสำหรับเที่ยวบินพิเศษผมเที่ยวบิน ปฐมฤกษ์ของเครื่องบิน Concorde สายการบินผมเองนะผม นี่ ต้อนรับเลยอุโมงค์น้ำ โอเคต่อไปก็พอเครื่องบินจอดปุ๊บก็ปล่อยผู้โดยสารลงนะผมมาดูซิว่าจะได้ตังค์เยอะไหมนะ เห็นว่าได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เลยเนี่ยก็เยอะอยู่นะไปถึงเยอะสุดก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อย แต่อาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ขอขอได้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ตู้ โอเค พูดครับใช่ครับผม โอเคก่อนลงเครื่องก็ทำการเปิดให้ก่อน ที่เก็บสัมภาระหมดก่อนเลย ก่อนลงเครื่องนะผม ไปหมดเลยเปิดให้หมด นี่ ได้ตังค์มา หกพันเจ็ดร้อย เออถือว่าเยอะอยู่นะก็ได้ใช้ได้เลย เออโอเคโอเคนี่นี่นี่เอาอยู่ไหน เอานี่นี่ประตูนี้โอเคนี่แล้วก็แน่นอนว่าที่บินนี้มี youtuber มาขึ้นเครื่องด้วยเดี๋ยวนี้ เขาก็รีวิวสายการบินได้ดีมากเลยผมที่นั่งดี เอ่อ ความกว้างระยะห่างเพราะว่า legroom มันก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ต้องปรับปรุงเล็กกว่านี้ มีเมนูที่ดี มีอะไรที่ดีด้วยคือเขาพูดไงว่าชมที่บินนี่ดีเลยแต่ว่า ติดอย่างคือที่บินดีเลยไปหน่อย ก็โอเคไม่เป็นไร ได้โบนได้โบนัสมา แปดพัน ด้วยเอ้ยแปดร้อยนะผม โอเคเฮ้ยมีกล่อง เรียบร้อยก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม ต่อจากนี้ผมก็จะกลับมาอัดคลิปละจะพยายามกลับมาอัดคลิปต่อแล้วผม ก็เจอกันคลิปหน้าผม Happy New Year นะผมเจอกันใหม่บาย